Player of the Week อีกแล้วนะทุกคน แพ็คทีมชาตินะทีมชาติ มีใครบ้างไปดูกันเถอะ โอ้ มีบาเวเด้นะ แล้วก็เนมาร์ดาซินวาซันโตสจูเนียร์แล้วก็มี ชัวเมนี่ แล้วก็นี่เลยชินเชนโก้อยากได้ที่สุดครับผมโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก้นะ
Wow.
อยากได้สุดแล้วตัวเนี้ย แม่ ลูกยิงของเขาทำให้แบบ แม็กไกวมีแผลนะ <laughs> แม็กไกวมีแผล นี่ เอ้ย เล่นกลางรับว่ะ เวอร์ชันนี้เล่นกลางรับนะ เอ้ย เจ๋ง แล้วก็นี่เขาไคบล็อกเกอร์นะครับผมเล่นหลังเลยด้วย โรเมโลลูกรักนะครับผม นี่ตัวแบกสเปอร์ แล้วก็มีนี่เลยนาบาส แล้วก็ฮอยเวีย สู้ๆกันต่อไปแล้วเบคอส เบคอนนี่ยิงด้วยเหรอ แม่มา น่าจะไม่รู้อะ แล้วก็นี่ใครอะเบโควิดเหรอ ไม่รู้อะแล้วก็โจโรดอนนะครับผมเด็กเก่าสเปอร์นะ ตัวนี้ก็ยังเป็นเด็กสเปอร์อยู่เลยเพราะขยายเฉยโอเคมาของฟรีครับผมมามีใคร ใครครับ5 ดาว อยากได้ ซินเชนไม่ใช่ซินแล้วโหชัวเมนี่ไอ้บ้ากำลังคิดเล่นอยู่ไม่อาจจะได้ตัวข้างๆเรามาชัวเมนี่ไอ้ อยากได้ซินเชนโก้ไงชัวเมนี่มาเล่นได้แต่กลางรับอ่ะ โอ้อยากได้แบบนักเตะสารพัดประโยชน์แต่แพ็คทีมชาติก็เล่นได้แต่แพ็คทีมชาติเนาะไปมีอีเวนต์อะไรก็ตาม โอ้โหอะไรวะ เนี่ยเล่นได้แต่กลางรับกับกองกลางอ่ะโอ้โห ไม่เป็นไร อยากได้ซินเชนโก้มันไม่ให้มันให้ ชัวเมนี่มาอยู่ข้างๆกันเลยให้ผิดตัวโอเคมา แพ็คนี้นะคนน่าจะอยากได้กันนะซานโชครับผมไม่รู้ทำไมถึงเจนเป็นเจดอนมานะงงกัน แล้วก็จัสตินไคเวิร์สนะครับพ่อของแพทริกไคเวิร์สนะแพ้ไม่ใช่เป็นลูกไอ้บ้า แล้วก็มีนี่เลยที่อยากได้ที่สุดคือบิซูมานะผมเด็กสเปอร์ต้องอยากได้แน่นอนร่างทองบิซูมาเปลี่ยนมาใส่เบอร์8แล้วโหดเตเต้ครับโอเคครับแล้วก็มีนิโคลัสแจ็คสันนะแฟนเชลซีฟินนะ ชอบนะตัวเนี้ยแฟนเชลซีอ่ะโอเค แล้วก็นี่เลยอาโวดียี่อาโวดียี่ขยี้ใจ <laughs> แล้วก็นี่ตาที่ชองแล้วใช่ไหมแล้วก็โอชัวโอชัวอะไรจับอะไรไม่รู้ว่าไปเลย เอาละครับผม5 ดาวโอเค เป็นใครเป็นใคร โอ้โหเดี๋ยวปรับตัวซานโชว่ะคือมีแล้วไงไอ้ร่างก่อนก็เป็นร่างแบบนี้แหละ โอ้โหเดี๋ยวปรับตัวซานโชนะผมล่าสุดมีปัญหากับเอริกเทนฮากนะ โพสต์ทวิตด่าหรือเปล่าทวิตไม่พอใจดิแต่ตอนนี้ลบไปแล้วเขาเคลียร์ปรับเคลียร์กันได้แล้ว แต่ก็รอดูนะว่าจะเป็นยังไงต่ออนาคตของเดี๋ยวปรับตัว มาครับอีก100ทอง หมดแล้วมีแค่นั้นแหละทองกูอ่ะขอบิซูมาแค่นั้นแหละ บิซูมาบิซูมาบิซูมา บิเฮ้ย โอ้ไม่ใช่ไอ้เหี้ยอย่าบอกนะเตเต้ข้างๆบิซูมาโอ้โห2รอบติดอะไรวะเนี่ยเตเต้ ข้างบิซูมาไอ้เหี้ยอะไรวะเมื่อกี้ก็จะเอาซินเชนโก้เอาชูอามินี่มาให้ทีนี้จะเอาไอ้บิซูมาเอาเตเต้มาให้กูอยู่ใกล้ๆกันเลยอ่ะมันอยู่ใกล้ๆกันเลยการ์ดมันอ่ะดูดิ เนี่ยการ์ดมันอยู่ใกล้กันแล้วดูดิโอ้บิซูมาไอ้เหี้ยร่างทองกูไม่มาว่ะ โอ้ร่างทองไม่มาหมดทองแล้วด้วยไม่มีทองแล้วอีก10ทองไม่ได้